Key Success เลยนะที่ผมได้เรียนรู้จากปีนี้ ก็คือการใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Well with me กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ Winning Year ของปีนี้กัน จริงๆ ไม่ได้มีแค่ Winning แต่ว่ามี Losing ด้วย ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ผมได้เรียนรู้ตลอดปีนี้ผมทำอะไรพลาดบ้าง ผมประสบความสำเร็จอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะทำได้มาก่อน เคยคิดว่าจะทำได้ยังไงนะพอโตขึ้นมา แต่พอถึงจุดๆหนึ่งมันสามารถทำได้ นั่นก็คือ การเลิกเล่นเกมแบบจริงจังได้ คือผมอะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาก ติด อาร์ โอ วี มาก แล้วก็วันหนึ่งจะใช้เวลาอยู่กับมันอย่างน้อยๆอะสองชั่วโมงต่อวัน ก็คือช่วง สองทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ยจะต้องนัดรวมกลุ่มกับเพื่อนตี้เล่นเกมแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีช่วงแบบเล่นช่วงพักอะไรเงี้ย มันก็จะมีบ้างที่แบบทำให้เกิน สอง ชั่วโมงนั้น เช่นแบบตอนกินข้าวเสร็จก็ต้องแวะเล่นก่อนตาหนึ่ง ก่อนอ่านหนังสือก็ต้องแวะเล่นก่อนตาหนึ่งหรือ สอง ตาตามแบบอารมณ์มันพาไป มันก็เลยทำให้แบบเราเสียเวลาชีวิตไปแบบค่อนข้างเยอะมากๆ ผมก็เลยคิด เฮ้ย เราจะเลิกเล่นเกมได้ยังไง จริงๆมันก็ทำไม่ได้อะ มันคือพยายามทำหลายรอบแล้ว มันคือหยุดได้ แต่ว่าเราเลิกไม่ได้อะ คือหยุดช่วงสอบ หยุดเล่นไปเลยได้ แต่ว่าเราเลิกไม่ได้ จนถึงจุดหนึ่งเราคิดว่า เฮ้ย ชีวิตเรามันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นนะ จะเอาเวลามาเล่นเกมอย่างเดียวเหรอ เราก็เลยเลิกเล่นได้ เลิกติดแล้ว เออ ปัจจุบันคือเลิกติดเกม ไม่เล่นเกมจริงจังแล้ว เล่นแค่แบบว่าเอาสนุกผ่านๆเฉยๆ ซึ่งคีย์สำคัญหลักๆที่ทำให้เลิกเล่นเกมได้เลยนะ คือคำว่าชีวิตเรามันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหน หรือว่า คนที่เรารักอะเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเรานานขนาดนั้น เราจะเอาเวลาที่เราเหลืออยู่ไม่ได้มากขนาดนั้น หรือว่าเวลาที่คนรักที่เหลืออยู่ไม่ได้มากขนาดนั้นน่ะ ไปเล่นเกมเหรอ เออ จริงๆเล่นเกมไม่ได้ไร้สาระครับ มันก็ผ่อนคลายได้ แต่ว่ามัน ถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม เราเล่นแค่ เอ่อ เอาสนุกก็พอ หรือว่าเอาแบบคลายเครียด เอาแบบผ่อนคลายก็พอ แต่ว่าไม่ควรที่จะติดกับมันมาก อันนี้คือ winning year อันที่หนึ่งของผม อันที่สองก็คือผม เข้ายิมครั้งแรกในชีวิต เออ เป็นการกระทำที่ผมไม่คิดว่าจะทำได้มาก่อนเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ผมบ้านอยู่ชนบท แถวบ้านคือไม่มียิมเลยนะ ก็ต้องไปออกกำลังกายตามแบบหมู่บ้านที่แบบอบต.หมู่บ้านเขาทำอะไรอย่างเงี้ย อบต.ผู้ใหญ่บ้านเขาทำ ก็ต้องเป็นอย่างนั้น หรือว่าเต็มที่ก็ไปเตะบอล เตะตะกร้ออะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่มหาลัยอะ แล้วมันก็ตระหนักได้อย่างหนึ่งว่า เออ ในเมื่ออยู่ธรรม ผมอยู่ธรรมศาสตร์เนาะ ธรรมศาสตร์มันมียิมให้เข้าฟรี ให้นักศึกษาเข้าฟรี เราจะไม่เข้ายิมเลยเหรอวะ มันฟรีนะเว้ย เออ ก็ แล้วพอถ้าสมมุติเราจบไป เราก็ไม่ฟรีแล้ว เราก็ต้องไปหาสมัครสมาชิกรายเดือน อันนั้นน่ะเราจะมีแรงไปทำ แต่ว่า ทำไมฟรีแล้วถึงไม่มีแรงไปทำล่ะ เออ ก็เลยแบบฝืนตัวเองว่า เออ งั้นเริ่มเข้ายิมหน่อยแล้วกัน ก็ผมไม่ได้เข้าแบบจริงจังอะไรมาก แต่ว่าพยายามรักษาวินัย เพราะว่าอยากร่างกายแข็งแรง อยากแบบว่าออกให้มันเหนื่อย อยากพอมีกล้ามบ้าง ให้มันดูแบบตัวใหญ่ๆ ดูแบบว่า เออ ดูแบบทะมัดทะแมง ดูแบบว่าน่าเชื่อถือมากขึ้น ก็เลยเริ่มเข้ายิม เข้าได้ประมาณอาทิตย์ละสองวันครับ ก็พยายามทำมาให้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะ มีช่วงหยุดก็คือช่วงสอบ แต่ว่าโดยปกติก็จะพยายามเข้าสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้เราแบบมีวินัยชิน แล้วผมทำแบบนี้อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือน อาจจะไม่ได้แบบทำได้ตลอดขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของผมในการเริ่มเข้ายิม เริ่มเรียนรู้วิธีการออกกำลังกาย เล่นดัมเบลท่าไหนถึงจะได้ส่วนไหน มีเพื่อนคอยชี้แนะว่า เออ การที่เองจะได้ส่วนเนี้ยเองต้องเล่นแบบไหน อะไรเงี้ย มันเริ่มแบบรู้สึกว่า เออ ร่างกายของเราเริ่มแข็งแรงขึ้น เริ่มแบบ เออ ยกน้ำหนักได้มากขึ้น เห็นพัฒนาการ มันก็เริ่มแบบ เออ ถือว่าเป็น winning year ของปีนี้เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่สาม ผมตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับ ก็ใฝ่ฝันมานานมากว่าอยากเรียนจบ จริงๆไม่ใช่เพราะว่าไม่ชอบชีวิตในมหาลัยนะ จริงๆชอบมาก แต่ว่าคนที่เรารักเขาไม่ได้มีแรงส่งเราเรียนขนาดนั้น เราเห็นว่าเขาต้องส่งเราทุกเดือนแล้วเขาแบบค่อนข้างเหนื่อย มันก็อาจจะเป็นภาระเขา หรือว่าการที่เราอยากได้เงินมาลงทุน แต่ว่าเราไม่ได้มีกำลังที่จะไปทำงานพิเศษอะไรมากขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้เงินที่มันแบบจับต้องได้มากขนาดนั้นน่ะ มันเลยรู้สึกว่าเราอยากรีบจบแล้วเพื่อที่จะได้ทำงานหางานเอาเงินมาลงทุนเอาเงินมาต่อยอดธุรกิจที่เราอยากทำ เพราะฉะนั้นผมเลยรอคอยเวลาที่จะเรียนจบมาก จริงๆถ้าเลือกได้ถ้าบ้านผมแบบมีตังค์เยอะๆมากๆนะแบบไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินมากอะส่งผมแบบไม่เดือดร้อนอะผมก็คงอยากเรียนต่อแหละอันนี้จบเร็วกว่าปกติครึ่งปีปกติเขาจะเรียนกันสี่ปีใช่ไหมแต่ผมเรียนแค่สามปีครึ่งก็คืออัดรีบอ่านหลักสูตรให้มันเร็วครึ่งปีซึ่งตอนที่เรียนครั้งแรกอะตอนเข้าปีหนึ่งก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะจบสามปีครึ่งแต่แค่คิดว่าเรียนให้มันเต็มๆไปแค่นั้นแหละแต่เผอิญว่ามันจบเร็วกว่าปกติได้ก็โอเคถ้าสอบผ่านทุกตัวก็น่าจะจบแล้วล่ะซึ่งการที่ผมจบเร็วเนี่ยมันทำให้ผมเริ่มต้นงานได้เร็วตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วง period หางานอยู่ก็รอมาดูกันว่าผมจะสามารถหางานได้ทันปีนี้ไหมแต่ก็คงยากแหละอาจจะเป็นปีหน้าแทนแต่ว่าต้นปีหน้าตอนไหนได้งานอะไรซึ่งเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในอนาคตครับแต่นั่นแหละมันคือถือเป็น winning อย่างหนึ่งของผมนั่นแหละก็คือผมเรียนจบแล้วจะสามารถหางานได้แล้วมาช่วยที่บ้านได้เต็มที่ไปทำงานหาเงินเองได้แล้วถึงจะไม่อยากทำงานสักเท่าไรก็เถอะแต่แต่อยากมีตังค์มันก็ต้องแลกอะเนาะแล้วก็อย่างที่สี่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น winning ที่ใหญ่ที่สุดของผมในตอนนี้เลยหลังจากผมพยายามทำมันมานานมากหลายปีมันเพิ่งออกดอกออกผลตอนปีนี้ก็คือการที่ผมทำช่องจนมีผู้ติดตามรวมนะทุกแพลตฟอร์ม ห้าหมื่น คนแล้วภายในเวลาเก้าเดือนซึ่งมันไม่ใช่ว่าทำอยู่ดีๆเริ่มทำเดือนแรกถึงเก้ามันได้เลยนะผมอะเริ่มทำช่องมานานมากตั้งแต่แบบช่วงประมาณมห้ามหกทำคลิปสอนคณิตศาสตร์ออนไลน์ลงในเพจ Facebook ลงใน YouTube อะไรเงี้ยก็ยังไม่ใช่แนวของตัวเองเหมือนกันตอนนั้นน่ะทำเพราะว่าแค่คิดแค่ว่าทำเพราะว่าเราเตรียมสอบเข้ามหาลัยมันได้ทบทวนความรู้แล้วเราอยากจะแชร์ความรู้ของเราให้คนอื่นก็เท่านั้นคราวนี้พอเริ่มเข้ามหาลัยเราก็เลยเปลี่ยนแนวมาทำเป็นแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตมหาลัยบ้างมันก็ยังไม่ใช่เราขนาดนั้นเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้เป็นคนมี energy เยอะไม่ได้สามารถ entertain คนได้ขนาดนั้นอยากจะแบบนำเสนอเรื่องที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเข้ามหาลัยหรือคนที่เรียนมหาลัยก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้มีแรงในการ entertain ขนาดนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้คลิปน่าเบื่อการถ่าย vlog ทำคลิปค่อนข้างน่าเบื่อ ผมก็เลยเปลี่ยนแนว คราวเนี้ยมาดูในสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะชอบจริงๆแล้ว ผมทำมา สอง อย่างแล้วนะ อันดับแรกคือทำคณิตศาสตร์ คิดว่าจะชอบ ซึ่งจริงๆก็ชอบนะตอนนั้น แต่ว่าพอมันติดมหาลัยแล้วเราไม่ได้ทวนหลักสูตรตอนมัธยมแล้วมันก็ทิ้งๆไปใช่ไหม แล้วก็เลยแบบทำได้ไม่สม่ำเสมอ อันที่สองคือคลิปไลฟ์สไตล์ชีวิตมหาลัยอะไรเงี้ย คือมันก็ชอบ มันชอบ ผมเป็นคนชอบแชร์เรื่องราวอยู่แล้ว แต่คราวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบตรงจริตกับเรา เพราะเราไม่ได้มีแรงในการ entertain ไม่ได้มีความสามารถในการ entertain คนขนาดนั้น แค่มาแนวเล่าเรื่อง แนวเล่าให้ฟัง ซึ่งมันค่อนข้างน่าเบื่อถ้ามาเล่าเฉยๆใช่เปล่าล่ะ ก็เลย เออ ตัดไปทำได้ไม่สม่ำเสมอ พอมาอย่างที่สามเนี่ย อันนี้คือ winning ของผมเลย คือหาตัวเองเจอว่าจริงๆแล้วผมอะเป็นคนชอบการเงินการลงทุนอยู่แล้ว คราวเนี้ยการที่ชอบการเงินการลงทุนสนใจธุรกิจอะไรอยู่แล้ว เราก็ต้องหาความรู้ เราก็ต้องอ่าน เราก็ต้องดูคลิปพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม พอเราดูคลิปอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็เรียนเศรษฐศาสตร์ด้วย เรียนการเงินด้วย มันก็เลยทำให้เรามีความรู้ด้านนี้ และเราก็ต้องหาความรู้อยู่แล้ว เราก็แค่เอาความรู้ที่เรามีหรือเราหามาสรุป แล้วเราก็มาแชร์ต่อ เออ แล้วแบบคิดถึงวิธีการเล่าเรื่องเล่ายังไงให้น่าสนใจอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ผมสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอมากๆ ซึ่งก็ทำติดต่อกันมาประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้ว จากผู้ติดตามตอนนั้นนะครับ ทำ ผมทำมา สอง ปีนะ เอ๊ย หลาย หลายปีมากประมาณ สามสี่ ปี แต่ไม่ได้ ไม่ได้สม่ำเสมอ จาก อ่า เฟซบุ๊ก การสอนคณิตศาสตร์ แล้วก็เป็น เอ่อ ทำยูทูบเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ ทำมาแบบ โอ้โฮ ตั้งแต่มห้า ทำมาผู้มีผู้ติดตามประมาณ สองสามร้อย รวมทุกแพลตฟอร์มน่าจะประมาณไม่เกิน ห้าร้อย แต่พอผมแบบช่วง เก้า เดือนหลัง เริ่มมาโฟกัสกับการเงินการลงทุนมากขึ้น เริ่มเตรียมเนื้อหา เริ่มพัฒนาคอนเทนต์มากขึ้น เริ่มแบบจับจุดได้ ผู้ติดตามรวมก็ ห้าหมื่น แล้ว เออ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ซึ่ง ห้าหมื่น เนี่ยมันไม่ได้มาจาก สี่ เดือนแรกนะ คือ สี่ เดือนแรกอะผมตั้งเป้าว่าอยากได้ Facebook หนึ่งพัน YouTube หนึ่งพัน TikTok หนึ่งพัน ซึ่งมันทำไม่ได้ เออ มันได้แค่ประมาณ ห้าร้อย เท่านั้นเอง แต่ว่าพอแบบช่วงหลังจาก สี่ เดือนนั้นน่ะ เกือบจะยอมแพ้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าพอเหมือนเริ่มจับจุดได้อะ มันแบบไหลมาเร็วมากๆ ทีละหมื่น สองหมื่น สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยเลย จาก YouTube ผมจาก สองร้อย มาเป็น สองพัน ณ ปัจจุบัน แล้วก็จาก TikTok ผมหลักร้อยมาเป็น สามหมื่น กับ สี่หมื่น ณ ปัจจุบัน จาก ไอ จี หลักร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย อย่างเงี้ย มาเป็น หนึ่งหมื่น ณ ปัจจุบัน ซึ่งมันเกินคาดของผมมากๆ จาก YouTube สองร้อย มาเป็น สองพัน ณ ปัจจุบัน จาก TikTok หลักร้อยมาเป็น สามหมื่นแปดพัน ณ ปัจจุบัน แล้วก็จาก ไอ จี หนึ่งร้อย มาเป็น หนึ่งหมื่น ณ ปัจจุบัน ซึ่งมันเกินแบบเกินคาดผมมากๆ ไม่ได้คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ ถึงมันจะยังสร้างรายได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจของผมอย่างหนึ่งแล้วกันในปีนี้ที่แบบว่าเราสามารถปั้นช่องมาได้ถึงขนาดนี้ แล้วผมเชื่อว่าถ้าสมมุติผมจริงใจกับคนดู เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนดู เอาสิ่งที่ เอ่อ คิดว่าเป็นประโยชน์จริงๆ บอกกับคนดู หรือว่ามารีวิวเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่ดีก็บอกไม่ดี สิ่งที่ดีก็บอกว่าดี อ่า มันก็น่าจะทำให้คนในช่องหรือเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะเชื่อใจผมมากขึ้น เพราะว่าเชื่อว่าถ้าสมมติเรามอบแต่สิ่งดีๆให้คนอื่นอะมันจะทำให้เรามีความน่าเชื่อถืออะเออมันแบบก็คือเราหวังดีอะเขาก็ต้องเชื่อเราดิเราหวังดีอะเออพอเราหวังดีเรื่อยๆมันต้องมีคนเห็นแน่นอนเออประมาณนั้นถ้าเราหวังดีเรื่อยๆมันต้องมีคนเห็นแน่นอน ก็เลยถือว่าการทำช่องของผมในปีนี้เป็นอะไรที่เป็น winning มากถึงจะยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็เถอะ แล้วก็อย่างที่ห้ามันก็สืบเนื่องมาจากอย่างที่สี่เลยในการทำช่องจะมีผู้ติดตามเยอะก็คือ การสร้างรายได้จากออนไลน์ได้เป็นครั้งแรกในชีวิต เอาจริงนะรายได้จากออนไลน์ทั้งหมดของผมอะรวมกันน่าจะยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นก้าวเล็กๆของผมไว้ที่แบบว่าผมไม่เคยสร้างรายได้จากออนไลน์มาก่อน แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มสร้างได้ ซึ่งก็คือจาก Affiliate นั่นเอง แล้วก็จะมีจากสปอนเซอร์บ้างเล็กๆน้อยๆแต่แต่สปอนเซอร์บางทีผมอาจจะดีลผิดหรือเปล่ามันก็เลยไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่างมันปล่อยมันไปจริงๆมีสปอนเซอร์เข้ามาหาผมหลายตัวมากนะแต่ผมไม่ได้รับหลายตัวมากๆเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่ได้ดีต่อผู้ชมจริงๆหรือว่าเราคิดว่า เราไม่ได้ใช้เราถ้าเป็นเราเรายังไม่ใช้อะเราจะเอาทำไมใช่ไหมล่ะถ้าเป็นเราเรายังไม่ใช้เราก็ไม่อยากแนะนำให้คนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราจะแนะนำอะไรให้คนอื่นได้มันต้องเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดีมันมีประโยชน์แล้วก็ถ้าเป็นเราเราก็คงใช้อันนี้แหละไม่ใช่ใช้อันอื่นไม่อยากรับมั่ว เพื่อที่จะแบบว่าเพื่อที่จะจริงใจกับคนดูนั่นแหละไม่อยากโกหก สรุปก็คือ winning year ของผมห้าอย่างที่สำคัญสำคัญจริงๆมันมีหลายอย่างมากๆแต่ว่าเอาแค่ห้าอย่างที่สำคัญแล้วกันก็คืออันดับแรกคือผมสามารถเลิกเล่นเกมแบบจริงจังก็คือสามารถดึงเวลาให้ตัวเองได้มากขึ้นแล้วดึงเวลาคืนได้มากขึ้นแล้วอันที่สองคือผมเริ่มเข้ายิมครั้งแรกในชีวิตอันที่สามคือผมเรียนจบแล้วสามารถมีงานและสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองแล้วแล้วก็อย่างที่สี่คือผมทำช่องจนมีผู้ติดตามรวมประมาณ ห้าหมื่น คนได้แล้วแล้วก็อย่างที่ห้าก็คือผมเริ่มสร้างรายได้จากออนไลน์ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วคราวนี้มาฟังความสำเร็จของปีนี้ไปแล้วบ้างมาดูความล้มเหลวของผมบ้างดีกว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรสำเร็จตลอดหรอกมันมีเรื่องล้มเหลวอยู่แล้วล่ะ คราวนี้มันเป็นอะไรบ้างล่ะมาดูกัน อันดับแรกเลยคือผมยังเข้ายิมได้ไม่สม่ำเสมอครับอย่างผมตั้งเป้าว่าจะเข้าอาทิตย์ละสองวันใช่ไหมด้วยความที่เราไม่ได้ชอบออกกำลังกายเลยมันแบบทรมานมากการที่ต้องวิ่งการที่จะต้องเวทการที่ต้อง cardio มันแบบทรมานทรมานมากๆซึ่งก็พยายามตั้งเป้าให้ได้อาทิตย์ละสองวันซึ่งมันก็ไม่ได้ติดต่อกันขนาดนั้นมันจะมีช่วงเว้นบ้างเช่นช่วงสอบช่วงยุ่งมากๆเราก็จะเว้นไปบ้างแต่ว่าก็พยายามเข้าให้ได้ตลอดซึ่งถือว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่สม่ำเสมออะแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้เริ่มแล้วล่ะรอดูว่าปีหน้าจะสม่ำเสมอกว่านี้ไหมแล้วร่างกายผมจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างก็รอติดตามกันได้ครับอย่างที่สองคือ ผมยังเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองไม่ได้ผมอยากเพิ่มน้ำหนักมากผมตัวค่อนข้างผอมผมสูงร้อยประมาณแปดสิบสี่ ร้อยแปดสิบสี่หนักประมาณหกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามประมาณนี้มันจะสวิงอยู่ประมาณสามกิโลเนี่ยแหละ หนักประมาณนี้อยากจะเพิ่มไปเจ็ดสิบยังไม่สามารถเพิ่มได้เดี๋ยวลองปีหน้าจะลองโฟกัสจากการกินมากขึ้นลองจัดการตารางการกินสารอาหารมากขึ้นรอดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอย่างที่สามก็คือผมยังทำให้ YouTube ผ่านกฎการสร้างรายได้ไม่ได้ตอนนี้มีผู้ติดตามเกินพันแล้วก็จริงแต่ชั่วโมงอ่ะยังไม่ถึงยังขาดอีกครึ่งนึงเลยก็คือตอนนี้มันต้องใช้ หนึ่งพัน ผู้ติดตามซึ่งถึงแล้วผมมี สองพัน แล้วก็มีต้องมีคนดู สี่พัน ชั่วโมงภายในหนึ่งปีซึ่งตอนนี้ผมมีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่ามันยังขาดอีกครึ่งนึงเลยก็มาดูกันว่าปีหน้าภายในครึ่งปีแรกเนี่ยผมจะทำให้มันมีรายได้ได้ไหม แล้วก็อย่างที่ สี่ ก็คือผมยังไม่ได้มีสปอนเซอร์แบบจริงจัง มีแบบเป็น Affiliate บ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์จริงจังที่เราแบบได้เงินเต็มๆมาก่อนอะไรเงี้ย ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าก็อย่างน้อยแหละวะ มี Affiliate บ้าง มีคนเข้ามาบ้าง อย่างน้อยก็คือมีเริ่มสร้างรายได้ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไร ถือว่าดีกว่าไม่เริ่ม แล้วก็อย่างที่ ห้า ก็คือผมยังพัฒนาการทำคลิป คลิปยาวได้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่าดูเองแล้วมันยังแอบน่าเบื่ออยู่ ยังจับจุดของ YouTube ไม่ได้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงถึงมันจะเลิกน่าเบื่อ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้อยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะว่าผมต้องทำยังไงให้มันแบบ อ่า อัปเกรดมากขึ้น ให้มันดูไม่น่าเบื่อมากขึ้น ให้คนดูจนจบมากขึ้น ให้ผม อ่า ให้แบบคนฟังเรื่องที่ผมพูดมากขึ้น เพราะว่าเรื่องที่พูดอะมันเป็นเรื่องที่คัดมาแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อคนดู เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าผมต้องทำยังไงมันถึงจะน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มา recap กันดีกว่า key หนึ่ง Key Success เลยนะที่ผมได้เรียนรู้จากปีนี้ ก็คือการใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ ก็คือผมอะเลิกเล่นเกมได้ ม มันสามารถดึงเวลากลับมาให้ผมเยอะมากๆในชีวิต ซึ่งการที่ผมเลิกเล่นได้อะ มันมาจากการตระหนักถึงคุณค่าของเวลาครับ ก็คือผมตระหนักรู้ว่า เออ จริงๆชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น คุณ เอ่อ พี่หมู อุ๊กวี ถ้าใครเคยดู Shark Tank น่าจะพอรู้จักบ้าง ผมจำคำพูดเป๊ะๆไม่ได้นะ แต่ประมาณนี้ชีวิตเราไม่ได้ยาวขนาดนั้น ยิ่งคนที่รักเราอะ หรือคนที่เรารักอะ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้น คือบางครั้งอะเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้อยู่กับตายาย แล้วการที่เรากลับบ้านไปหาเขาอาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้งอะ มันนับครั้งได้เลยนะว่าเราจะเจอเขาอีกครั้งตอนเขาจะแบบจากไปอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรา เออ จริงๆชีวิตเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นว่ะ มันต้องแบบทำอะไรที่มัน active หน่อยแล้ว เพื่อจะแบบรอเวลาไม่ได้ เพื่อที่ทำให้เขาสบาย ทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วอีกอย่างก็คือชีวิตคนเราอ่ะมันมีประมาณ สี่พัน กว่าสัปดาห์เท่านั้นแหละ ถ้าเราลองวาดช่องนะ สี่พัน ช่อง หนึ่ง ช่องคือ หนึ่ง สัปดาห์ ลองไล่ติ๊กชีวิตที่เราใช้ไปแล้วว่าใช้ไปกี่สัปดาห์แล้วอ่ะ มันจะพบว่าเนี่ยผมอายุ ยี่สิบสอง ใช่ป่ะ แล้วใช้ไปแล้วเกือบ หนึ่งในสาม เลยนะ ใช้ไป หนึ่งในสี่ กับ หนึ่งในสาม ถ้าสมมติเป็นอายุเฉลี่ยนะ ไม่นับว่าถ้าเราตุยก่อนนะ ถ้าแบบเป็นอะไรไปก่อนอย่างเงี้ย ก็จะสั้นกว่านั้นอีก แต่อย่างสมมติว่าอายุเฉลี่ย แปดสิบ ปี ผมใช้ไปแล้ว หนึ่งในสี่ เลยนะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เรารักอีกล่ะ พ่อแม่เราอาจจะใช้ไปเกินครึ่งแล้ว ปู่ย่าตายายคนที่เรารัก อย่างผมอยู่กับยายกับตาเงี้ย เขาใช้ไปเกือบหมดหลอดแล้วนะ เราจะมัวทิ้งเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ต่อไปหรอ มันก็เลยต้องมีแรงฮึดว่า เออ กูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่าวะ เออ มันต้องทำอะไรสักอย่าง มันรอเวลาไม่ได้ มันต้อง มันต้องรีบรวยแล้ว มันไม่ใช่ว่าผมแบบเป็นคนแบบเปิดโหมด God มีวินัยเป๊ะจ๋าขนาดนั้นไม่มีความสุขในชีวิตเลย ไม่ใช่ครับ แต่ว่าบางอย่างอะ คือเราจะเอ้อระเหยไม่ได้ เรารอไม่ได้ เราต้องแบบ เออ active ขึ้นมาหน่อย มันต้อง ไม่จำเป็นต้องรอมีเจ้านายมาบังคับถึงต้องทำงานอะ แต่เราต้องบังคับตัวเองให้ได้ว่า เออ กูต้องทำงานนะ เพื่อที่จะหาเงินมา มาพัฒนาครอบครัวมาพัฒนา skill มาหาเงินให้แบบครอบครัวสบายมากขึ้น หรือว่ากระตุ้นว่าเออมึงต้องพัฒนาทักษะนะกูต้องพัฒนาทักษะนะเพื่อที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นจะได้เก่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวสบายอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น Key Success ของปีนี้ของผมเลย ซึ่งปีหน้าผมมั่นใจว่าตัวเองอะจะทำได้มากกว่านี้ แล้วคลิปเนี้ยผมอยากให้มันเป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ Winning Year ของเพื่อนๆปีนี้ไม่สำเร็จหรือเปล่า Winning Year ปีนี้ของเพื่อนไม่สำเร็จหรือว่ามันยังสำเร็จดีไม่พอ ก็อยากให้ลองมองย้อนกลับไปตัวเองปีที่แล้วอะเราเก่งขึ้นขนาดไหนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองมากครับ ถึงเราจะมีเรื่องล้มเหลวบ้าง แต่ถ้าเราไม่หยุดพัฒนา เราขยับทีละหน่อยก้าวทีละหน่อย มันก็ยังแบบเก่งกว่าตัวเองคนก่อนหน้าปีที่แล้วแน่นอน ไม่ว่า Winning Year ของเพื่อนคืออะไร New Year Resolution ของเพื่อนคืออะไร ปีหน้าจะตั้งเป้าหมายยังไงทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเลย อย่างน้อยเราก็ได้ทำขอให้ได้ทำแล้วก็ก้าวหน้ามามากแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ตั้ง New Year Resolution เลย เพราะว่ากลัวว่าความล้มเหลวนั่นแหละ เป็นคนกลัวความล้มเหลวก็เลยไม่ตั้งเพราะว่ากลัวล้มเหลว แต่ว่ามันก็เหมือนพออย่างเป็น key ที่ผมบอกว่าผมเรียนรู้อะไรมา มันทำให้แบบเรากระตุ้นขึ้นมาเอง แต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมจะมาตั้ง New Year Resolution แล้วเดี๋ยวจะมาบอกกับเพื่อนๆด้วยว่า New Year Resolution ของผมคืออะไร แล้วก็จะมารอ recap กันว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์กันว่า Winning Year ปีนี้ของเพื่อนๆคืออะไร Losing Year คืออะไร แล้วเราเก่งขึ้นจากปีที่แล้วยังไงบ้าง แล้วก็คลิปหน้าผมจะมาตั้ง New Year Resolution ไปพร้อมกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่มาฟังผมบ่นจนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ บ๊ายบาย